เปิดดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลัคนาราศีพิจิกจะได้ลูกและเงินเข้ารวยมาก ก็สวัสดีทุกท่านและชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จักรวาลโหราศาสตร์ของอาจารย์เกรทเทวาครับ และเนื่องในโอกาส ปีใหม่ครับก็ขอ Happy New Year ทุกท่านผู้ฟังทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับที่ฟังอยู่ และขออวยพรนะครับให้ปรารถนาเงินทองกองท่วมฟ้าทำการค้าร่ำรวยไปสวยสมมียศศักดิ์รักใครไข้พิลมขอให้กลมเกลียวกันและมั่นคงสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ ก่อนไปฟังครับกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าฟังก่อนจะรู้ก่อนและทำก่อนก็รวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนเนี่ยฮะดีขนาดนี้ติดตามได้เลยนะครับ และนี่คือดวงดาวนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับใหญ่ๆจะมีดาวราหูย้ายดาวพฤหัสย้ายนะครับดาวราหูย้ายนะครับจะเข้าเป็นตำแหน่งพันธุอริได้เทวีโชคครับ ถ้าเป็นดาวพฤหัสย้ายครับก็เป็นกระดุมพระปุตตะปุตตะครับเป็นเกษตราธิบดีดีหนักหนาครับ ก็มีช่วงที่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะเราดูแบบละเอียดนะครับจะมีลาภะอริและมรณะไปอยู่ในเรือนอริด้วยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มที่เรื่องการเงินกันก่อนเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องการเงินนะครับตั้งแต่มกราไปเนี่ยนะครับถึงก่อนวันที่แปดเมษายนนะครับดาวการเงินก็เป็นปทุมเกณฑ์นะครับถือว่าอยู่ใน ตำแหน่งที่ดีใช้ได้เลยก็ว่าได้นะครับแต่จุดที่โดดเด่นนะครับนั่นก็คือดาวพฤหัสดาวการเงินเราครับย้ายไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพปุตตะครับ โอ้โหอันนี้แหละครับเงินทองจะมีเกณฑ์มั่นคงครับเพราะเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าเป็นเงินของเราเองครับเพราะนั้นให้รู้ไว้เลยนะครับว่า เป็นปีที่จะร่ำรวยครับเงินเข้ามากมายครับเพราะฉะนั้นต้องทำยังไงครับต้องขยันสู้ลุยขยับขยายวางแผนเดินทางเจรจาติดต่อโซเชียลออนไลน์ครับใช้ความรู้และประสบการณ์ที่มีอย่างเต็มเปี่ยมนะครับเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเกี่ยวกับองค์ความรู้ครับ จะพาเราไปรวยครับ อ่าและทำลักษณะก็คือทำเป็นจ็อบจ็อบครับเพราะปุตตะนี่คือระยะสั้นครับโปรเจกต์โครงการระยะสั้นนะทำแล้วจะดีนะครับ แล้วดาวนี้อยู่ไปปีหนึ่งนะครับก็อยู่ถึงเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ต้องลุยแล้วนะครับดาวกำลังจะมาดีเรียกว่าดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เริ่มฟังเนี่ยแหละครับนะและถึงช่วงเวลานั้นก็จะยิ่งได้มากเข้าไปอีกนะและยิ่งถ้าใครมีดาวเดิมมาตั้งรับสวยๆนะครับโอ้โหเรียกว่าจะรวยกว่าคนอื่นในลัคนาราศีพิจิกด้วยซ้ำไป แต่ถ้าพื้นดวงนะครับดาวพฤหัสไม่ค่อยสวยไม่ค่อยแจ่มนะครับก็จะได้ลดหลั่นกันไปนะครับตรงนี้แต่ให้รู้เลยนะครับว่ามีเกณฑ์จะมั่นคงมีเกณฑ์เงินเข้ารัวๆเป็นเศรษฐีได้เช่นเดียวกันเลยนะครับตรงนี้ ต่อมาเรื่องการงานกันบ้างครับ ก็แน่นอนครับพอดาว การเงินโดดเด่นมันก็ต้องมาจากงานด้วยครับ นะดาวการงานก็คือดาวอาทิตย์ครับในดวงก็เดินเป็นจังหวะจากโคนอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าหน้าที่การงานจะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จและมั่นคงครับ นะบวกกับ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขอีกครับเพราะฉะนั้นให้ตั้งใจ ทำงานทำมาหากินได้เลยนะครับคนทำงานประจำก็จะต้องได้งานหรือจะได้งานที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเมตตาอุปถัมภ์นะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขยับขยาย อ่าอันนี้ได้เลยนะครับไปตำแหน่งที่สูงขึ้นที่ดีกว่า นะครับส่วนคนทำธุรกิจก็เป็นจังหวะนะครับที่จะลงทุนขยับขยายเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะถือว่าอยู่ในมุมที่ดีนะครับ อ่าถึงแม้ว่าดาวราหูเนี่ยจะย้ายมาในวันที่เจ็ดกรกฎาคมก็ตามนะครับ ก็ต้องบอกแล้วครับมฤตยูเล็งรักคือจะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแปลง change innovation ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับไฮเทคเทคโนโลยีดีแน่นอนนะครับตรงนี้นะเพราะนั้นให้รู้ไว้เลยนะครับว่า เราทำแบบนี้นะครับจะร่ำรวยครับนะทำใหม่บวกกับเทคโนโลยีด้วย ในเรื่องของการงานเอาไปประยุกต์ใช้ให้เต็มที่บวกกับสติปัญญารับรองครับ ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานอย่างแน่นอนครับขายดิบขายดีก็ว่าได้นะครับตรงนี้ ความรักครับ อ่าอันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าความรักเนี่ย เรียกว่าดาวราหูนะครับก็เล็งลัคนาเราอยู่ นะเสร็จแล้วพอดาวราหูไปสามสิบมีนาใช่ไหมครับประมาณกรกฎาอ้าวไปกี่เดือนเองครับเนี่ยเมษา เดือนเมษาเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดโอ้ไปประมาณ สองสาม เดือนครับดาวมฤตยูมาเล็งอีกแล้วนะครับเพราะนั้นเรื่องความรักก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ให้พักไว้ก่อนนะครับไปเน้นเรื่องเงินกับเรื่องงานนะครับจะดีครับ นะแต่ถ้าจะมีถ้าจะเจอเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีตำหนิครับเป็นต่างชาติเป็นม่ายเป็นลูกกำพร้าเป็นคนสู้ชีวิตอะไรแบบนี้นะครับก็ให้ เรียนรู้ดูใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งไปลงเอยอะไร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะดีกว่านะครับ นะเพราะฉะนั้นอย่าไปอะไรเยอะครับถ้าไปคิดมากหรืออยาก มีแฟนอยากแต่งงานอยากลงเอยเนี่ยระวังนะครับจะโดนหลอกโดนเทโดนแกงได้นะครับอ่าอันนี้บอกไว้เลยนะครับตรงนี้ ต่อไปครับ การเรียนโอ้โหการเรียนนี่ต้องเรียกว่าโดดเด่นนะ เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวความรู้การศึกษาอยู่แล้วจะโดดเด่นตั้งแต่หลังวันที่แปดเมษาเป็นต้นไปครับใครสอบอยู่หรือ จะสอบย้ายโรงเรียนเข้ามหาลัยปตรีปโทปเอกอะไรนะครับมีมุมครับที่จะเรียกว่าได้ สอบติดครับอ่ามีข่าวดีนะครับตรงนี้ได้เรียนตามที่เราหวัง อ่าได้ครูบาอาจารย์ดีเรียนแล้วเข้าใจอะไรแบบนี้นะครับ นะแต่จะมีช่วงกลางปีนะคือยี่สิบสองกรกฎาคมไปแล้วถึงสองธันวาเนี่ยดาวพฤหัสเดินถอยหลังพักองศานะช่วงนั้นก็ให้มุ่งมั่นตั้งใจนะครับก็จะผ่านได้ครับเพราะพื้นเพราะดาวจรไปอยู่ในมุมที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเรียนก็ผ่านอยู่ในมุมที่โดดเด่นเช่นเดียวกันเลยนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ย อ่าอันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่า ภาพรวมดูดีครับเพราะดาวการเงินดีไงมันก็ต้องส่งผลเรื่องโชคลาภเดี๋ยวก็มีมุมจะเสี่ยงโชคถูกได้บ่อยขึ้นแต่ก็จะมีช่วงที่ลาภะไปเป็นอริอยู่สองเดือนนี่แหละครับดาวพุธดาวโชคลาภครับตั้งแต่วันที่สี่เมษายนถึงเจ็ดมิถุนาครับ พุธอันธพาลวิวาทราหูครับนะช่วงเนี้ยพักได้ก็พักเบาได้ก็เบานะครับเพราะมีมุมจะไม่ถูกแล้วจะโดนหลอกโดนโกง เอกสารสัญญามีปัญหาด้วยหรือถ้าใครทำงานนะครับช่วง เนี่ยแหละครับสี่เมษายนถึงเจ็ดมิถุนาครับระมัดระวังเรื่องการทำงานเอกสาร นะครับข้อมูลรั่วไหลผิดพลาดความลับเปิดเผยโอ้โหเรียกว่า Security ให้เยอะที่สุดนะครับไม่ประมาทครับตรวจสอบสองเท่า double check ได้เลยนะครับตรงนี้จะดีนะเพราะนั้น หลายๆช่วงเวลาเนี่ยดีมากแต่ฝากหน่อยนะเพราะช่วง เมษาถึงมิถุนาเนี่ยดาวพุธไปจรเจอราหูในภพอริครับจะมีเรื่องมีปัญหาเล็กๆน้อยๆได้นะครับยิ่งโดยเฉพาะคำพูดการสื่อสารหรือโชคลาภนะครับจะไม่โดดเด่น นะแต่ถ้าผ่านช่วงอื่นถือว่าดีและเดี๋ยวอาจารย์จะทำเขาเรียกว่าโชคลาภทั้งปีเลยนะครับว่าเด่นเดือนไหนได้จากอะไรครับอย่างที่เคยทำมาก่อนในปีที่แล้วนะครับให้ติดตามกันด้วยเลยนะครับรับรองครับได้ตามนี้อย่างแน่นอนครับ มาดูเรื่องสุขภาพและครอบครัวกันบ้างนะครับ สุขภาพเราเนี่ยภาพรวมดูดีอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่า เรียกว่าดวงดาวโดดเด่นนะแต่ก็จะมีช่วงที่ผมบอกนี่แหละครับเมษาถึงมิถุนายนนะครับ สี่เมษาถึงเจ็ดมิถุนาเนี่ยเห็นไหมพุธกับราหูเจอกันอยู่ในเรือนอริ มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยโรคเก่ากำเริบไมเกรนเอ่ยอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าแผลในช่องปาก เออ มีปัญหาได้เหมือนกันในเรื่องสุขภาพนะครับมีดาวไป และจริงๆช่วงเมษาเนี่ยผมบอกเลยจะมีดาวอาทิตย์ ดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวมฤตยูอะไรต่ออะไรเนี่ยไปไปกระจุกอยู่ในเรือนอริเนี่ยเยอะครับเพราะนั้นเรื่องสุขภาพระวังหน่อยนะครับช่วงเดือนเมษาพฤษภาอะไรแบบนี้นะหลังจากนั้นก็จะผ่อนคลายคลี่คลายขึ้นและดีขึ้นครับนะอันนี้ฝากไว้ด้วยส่วนเรื่องครอบครัวครับก็ดาวราหูนี่แหละเห็นไหมตั้งแต่สามสิบมีนาเป็นต้นไปนะครับ ดาวราหูไปอยู่ในเรือนอริครับมีเกณฑ์จะไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับแล้วกลายเป็นดีครับเพราะเป็นเทวีโชคเออ นะเพราะฉะนั้นถ้าจะเดินทางบ่อยบอกว่าทำธุรกิจทำงานแล้วได้เงินไงก็เลยไม่ค่อยได้อยู่บ้านอ่าก็ได้เหมือนกันนะหรือสอง เขาเรียกพันธุอรินะครับก็คือข้าวของในบ้านมีเกณฑ์ที่จะ พังซ่อมอ่าหรือรถอย่างเงี้ยอ่ามีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนหรือจะซ่อมหรือไปเฉี่ยวไปชนโดยเฉพาะเดือนอะไรครับเมษาถึงมิถุนาอีกแล้วครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะแต่ได้เทวีโชคคืออะไรครับเช่นรถไปเฉี่ยวไปชนแต่ทะเบียนรถออกไงก็ได้โชคอะไรแบบนี้นะครับ นะเอออันนี้ก็ได้เหมือนกันสองญาติผู้ใหญ่ครับ หมายถึงคนแล้วนะครับตรงนี้คนในบ้าน อ่าญาติพ่อแม่พี่น้อง ญาติผู้ใหญ่ เขาถึงฝั่งครับไปสู่สุคติแล้วเราก็มีมุมได้มรดกได้อะไรดีๆหลังจากนั้นเพราะเป็นเทวีโชคไงครับเห็นไหมครับก็ได้เหมือนกันนะเพราะนั้นเรื่องครอบครัวดูแลหน่อยนะครับเยอะๆเลยช่วงเมษาถึง มิถุนายนนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยเลยนะครับ อ่าแล้วการเสริมดวงครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวพฤหัสดาวการเงินโดดเด่นอย่าลืมไหว้พระเศรษฐีนวโกฏ นะครับดาวราหูได้เทวีโชคก็ได้ไหว้พระราหูทรงครุฑ ดาวเสาร์ก็ไหว้ปู่พญานาคด้วยนะครับก็จะยิ่งดีนะครับแล้วไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กเยอะๆหน่อยเพราะอะไรเพราะปุตตะคือเด็กเมื่อกี้ผมบอกได้ลูกครับเออยังไม่ได้พูดคือบางคนอยากจะมีลูกมีบุตรไว้สืบวงศกุลเนี่ยจังหวะนี้มาครับหลังเมษาครับมีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีเกณฑ์คลอดบุตรครับหรือไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กไงอ่าไอ้ไข่เอ่ยวิญญาณเด็กเอ่ยสังฆทานเด็กเอ่ยมูลนิธิเด็กมูลนิธิเด็กกำพร้าเด็กพิการเด็กถูกทอดทิ้งโรงพยาบาลเด็กอะไรต่างๆนะครับไปทำเลยครับจะขึ้นมากครับและส่งเสริมให้ดวงชะตาประสบความสำเร็จหรือมีโชคมีลาภมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นบทสรุปคือ เป็นปีแห่งความร่ำรวยครับและได้ลูกนะครับสมหวังการเงินและการงานเป็นหลักเลยนะครับตรงนี้นะหรือมีเกณฑ์เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยเลยนะครับเป็นจังหวะที่ดีครับนะและนี่คือบทสรุปคำทำนายโหราศาสตร์ในแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนนะครับ ถ้าได้ฟังแล้วถูกใจก็กดติดตามกดกระดิ่งได้เลยนะครับ และอาจารย์ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับอาจารย์มีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับเป็นรูปดวงของเราเองครับหนึ่งเดียวในโลกเลยดีอย่างไรครับเรามีคาถาบูชาดวงชะตาและคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดยิ่งหนุนดวงพาร่ำรวยครับมีสีมงคลเป็นพื้นหลังครับจะรู้เลยว่าเราใช้สีอะไรแล้วจะพารวยครับ ได้เลยนะสามรู้ลัคนารู้ธาตุรู้ฤกษ์ครับไปสู่ความมั่นคงสี่บันทึกภาพไว้ในโทรศัพท์นะครับเวลาไปทำบุญเขียนรูปดวงแบบนี้เลยนะครับแล้วไปทำบุญครับที่วัดนะจะสำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับไปปิ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่เราเคารพนับถือนะครับดวงจะแข็งมันมีเทพเทวาคุ้มครองครับเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับทักมาในไลน์นะครับว่าสั่งภาพดวงครับสามารถทำให้ส่งได้เลยนะครับ อ่าและท่านใดสนใจอยากดูดวงเจาะลึกกับอาจารย์เกตเทวายินดีครับเพราะดูดวงแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวงสิบดวงบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะแม่นยำมากครับถ้าสนใจนะครับก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา